อ่ะยังไงก็กราบสวัสดีสวัสดีมิตรสายนักปั่นสล็อตกันทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะ มาวันนี้กลับมาเกมปล้นธนาคารโอ้โหมาที่ทุนสองร้อยบาทสองร้อยบาทนะจ๊ะ อ๋อ มาเริ่ม bet ที่สามบาทก่อนเลย สามสิบหมุนเก้าสิบบาท โอ้ย scatter จะเปิดหัวมาเลยหรือเปล่า อือหือ เออ ออกไปแล้วสิบสองหมุน จึ๊ก อือหือ โอ้โห ถึงก็โอ้โห ถึงก็โอ้โหกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห ยังเงียบอยู่ โอ้โหไม่โอ้โหอ่ะอันนี้โอ้โหเลยอ่ะ โอ้โหเลยอ่ะ โอ้โหเลยอ่ะ เรียบร้อยวะเนี่ย โอ้ วายลงสวย เรียบร้อย เฮ้ยโอเคช่องหนึ่ง โอ้โห โอ้ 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 วายสวย สวย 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 โอ้โหมา เก้าห้าบาท ฟื้นกลับมาครับทุน อ่ะท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเป็นกำลังใจให้กับช่องจานพีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มจานพีนะก็กดเข้ามาในกลุ่มได้เลยปักหมุดอยู่ที่ คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะ มาเรามา enjoy กันใน กลุ่มนะจ๊ะ เจอกันเด้อเจอกันเด้อมาจอยนำกันเด้อ อืมมาสี่สิบเอ็ด แหลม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  เจ็ดห้าต่อแล้วผม เจ็ดห้าต่อเลย ขอฟุดฟุด ได้แบบสดสด หูหูมา วายวูฮูวูฮูมา วูฮู วูฮู อ๋อ เงียบกระเรบ จากนั้นก็เรียบเก็บอ้าวฟรีเกม เออ ยังไงก็เข้าอยู่แล้ว มา มา เงียบกริบ เงียบกริบ โอ้โห เด้อ เงียบกริบ อะไรสู้ต่อ สู้ต่อ สู้ต่อไป เออเออ โอ้โห โอ้โห มาให้อยากก็จากไป โอ้โห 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 โอ้โหเลย หกเลยครับผม เดี๋ยวร้อยยี่ละน่าจะได้ประมาณสักยี่สิบตานะ หกสองสอง เกล็บเกล็บ เกล็บ เกล็บเลย กิบเลยหรือเปล่า มา ต้องลุ้นให้มันไหลอ่ะ ลุ้นให้มันไหลอ่ะ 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 ลุ้นให้มันไหล โอ้โห ลุ้นให้มันไหล เออเด้อเด้อ มาสามร้อยสิบหกบาทเฟิร์นกำไรมา กำไรมา เอาไหลอีกเหรอ ไหลอีกเหรอ ไหลก็เอา โอ้โห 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 โอ้โหไหล สวยงามพระรามเจ็ดพระรามแปด เต้าหู้ อ้าว อ้าวดูดูดู จังหวะนี้ โอ้โห มาสองร้อยสามสิบเจ็ดบาท ถ้าท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลยปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะปักหมุดที่คอมเมนต์คลิปเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครยังไม่กดไลค์เพจจารย์พีตีมือแตกก็ฝากกดด้วยนะจ๊ะใน Facebook นะพิมพ์ว่าจารย์พีตีมือแตกใน Facebook นะจะเจอเพจจารย์พีเลยนะเพจแท้คนไลค์หมื่นสามนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้ย นะจ๊ะ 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 โอ้โห ไหลเป็นน้ำจอกจอก จอกจอกตรงกันหนอกกับโจก อุ้ย เป็นหกมาว่ะ เป็นหกมาว่ะ โอ้โห ตริงตริง ตริง โอ้ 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 โอ้โห ได้มาร้อยห้า สวยงาม อ้าว โอ้โหขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก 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 ฉุดรั้งฉุดรั้ง ฉุดรั้งฉุดรั้ง ฉุดรั้งมาอีก ฉุดรั้งมาอีก ตูหู โอ้โห มาส่วนใครอยากให้จารุกับหนังค่าย pg ทุนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะไม่เคยขัดจัดให้ตลอด ส่วนคลิปหน้านะจ๊ะจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามในช่องจานพีตีมือแตกเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือสุดหล่อคนนี้นั่นเองนะจ๊ะอ้าว free game มาโอ้ free game ส่งท้ายว่ะ มาดิ มา เอาเลย เอาเลย อืม ยี่สิบเจ็ดแล้ว สวย โอ้โห อืม อาจจะถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อยไหม เออ ถึงว่า โอ้โห เออ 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 โอ้ย โอ้ย มา ยอด อย่างเยอะเอ้ย อ๋อห้อยนิ่มนิ่ม ถือว่าฟรีเกม อ่ะสำหรับวันนี้จานพีก็โชว์แค่นี้นะจ๊ะทุนสองร้อยนะ อ่าคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจานพีตีมือแตกสำหรับวันนี้จานพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า